คนแรกของห้องนี้ครับ มาเจอท่านกำนันท่านนายก แล้วผมก็บอกว่ามีเรื่องอะไรก็คุยท่านโปรเจกต์มาพอดีและเจ้าหน้าที่ของกรมทางมาพอดี ก็บอกว่าเป็นเรื่องการเข้าใจผิดกัน สร้างทางเข้ามาแล้วเนี่ยตลอดระยะทาง ห้าหก กิโลเมตรเนี่ยเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ไม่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 หมดนะครับ ก็ และก็จะตัดทางเข้าบ้าน จะเป็นท่อน้ำ ท่านจะเสียเงินแค่ ท่อระบายเท่านั้นใช่ไหมครับท่าน ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับถามท่านเลยถามโปรเจกต์เลย ใช่ไหมครับเดี๋ยวเชิญนะฮะเชิญมานี่เลยครับเชิญนะครับ น้องเขาไม่ตัว ไม่มีใช่ไหมฮะที่ว่าผมได้ได้ทราบมาว่าจะเรียกสามสี่แสนอะไรเนี่ยไม่มีแน่นอน
ครับ สวัสดีครับ
เอาปรบมือให้ท่านเลยครับ
ผมมานิตสุภกิจสิริโรนะครับ เป็น ผู้แทน ผู้แทนของโครงการก่อสร้างนะครับ ซึ่งที่ท่านท่านสสถามเมื่อสักครู่นะครับ ก็อยากอยากจะเรียนแบบนี้นะครับว่าการขออนุญาตทำทางเชื่อมเนี่ย เป็นระเบียบปฏิบัติของกรมทางหลวง กรณีที่ ผู้ ผู้ที่อยู่อาศัยข้างทางที่จะต่อเชื่อมกับทางหลวงเนี่ยก็ต้องไปขออนุญาตทำทางเชื่อมนะครับ การขออนุญาตทำทางเชื่อมก็ต้อง ไปขออนุญาตที่แขวงทางหลวงนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายต่างๆในการก่อสร้างเนี่ยจะเป็นของผู้ขอ เรียนแบบนี้ละกันนะครับ ค่าใช้จ่ายในการขออนุญาตแล้วก็ก่อสร้างทางเชื่อมเนี่ยเป็นเป็นค่าใช้จ่ายของของผู้ขอนะครับส่วน
ผู้ขอถ้าไม่ขอก็
ถ้าไม่มีความประสงค์จะเชื่อมทางก็ไม่ต้องเสียตังค์ก็ไม่ต้องก็ไม่ต้องขอ แต่ถ้ามีความประสงค์จะเชื่อมทางก็ต้องไปขออนุญาตทำทางเชื่อมเข้าออกครับผม
และและทางเข้าทางออกขอโทษนะและทางเข้าทางออกของพี่น้องประชาชนเนี่ยยังไงฮะมันไปในรูปแบบแบบวางแผน
คือโดยโดยปกติงานงานของ กรมทางนะครับ เวลาก่อสร้างทางเนี่ย
อาจารย์ถ่ายงานอยู่ถ่ายงานอยู่
จะเรียนให้ทราบเบื้องต้นนิดนึงว่า คือเราจะมีรูปแบบการก่อสร้างก็คือ
โอเคเดี๋ยวค่อยคุย เดี๋ยวถ่ายงานก่อนครับ
หลังจากก่อสร้างเสร็จเนี่ยต้องมีตัวระบายน้ำเพื่อไม่ให้น้ำขังถนนนะครับนั้นพวกแบบเขาก็มีการออกแบบมาเสร็จก็จะได้ตัวถนนเสร็จแล้วเนี่ยข้างๆถนนเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น side slope แล้วก็ขุดร่องเพื่อระบายน้ำ ออกไปทาง ร่องน้ำธรรมชาตินะครับอันนี้อันนี้คือหลักการคือเราจะไม่ให้น้ำขังถนนเพราะน้ำขังถนนเนี่ยมันมีโอกาสที่ทำให้ถนนเสียหาย
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นถนนที่พวกท่านใช้มันก็จะเสียหายเร็ว เราเลยจำเป็นจะต้องมีร่องน้ำข้างทางโดยตลอดที่ท่านเห็นนะครับ
ครับท่านครับขอขอแป๊บเดียวพี่น้องครับเตรียมคำถามไว้ในใจฮะ เตรียมคำถามไว้ในใจของพี่น้องท่านใดก็ได้และยกมือเดี๋ยวผมจะผมเนี่ยจะเดินเอาไมค์ไปให้เอง ท่านต่อครับ
ก็เลย มันก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่า น้ำมันท่วมถนนไม่ได้ เราก็เลยต้องต้องคนออกแบบก็เลยขุด ก็ต้องจำเป็นจะต้องทำรางระบายน้ำข้างทาง ซึ่งมันก็มีปัญหาทุกที่นะครับว่าชาวบ้านจะเข้าออกยังไงนะครับ ก็เข้าออกยังไงก็คือท่านจะต้องไปขออนุญาตทำทางเชื่อมนะครับ ซึ่งตัวนี้มันอยู่ในพรบทางหลวงด้วยมันเป็นกฎหมายนะครับ เพราะฉะนั้นเราในผมหรือว่าเจ้าหน้าที่ของกรมทางเนี่ย เราก็ต้องปฏิบัติตามระเบียบกฎหมายเขาออกมาแบบนั้น ถ้าไม่ปฏิบัติตามกฎหมายเราก็จะมีความผิดอีกนะครับ ก็คือในพรบทางหลวง ถ้าผมจำไม่ผิดคือข้อ สามสิบเจ็ด นะครับ คือผู้ใดที่จะต้องการทำทางเข้าออกทางหลวงเนี่ยจะต้องไปขออนุญาตแล้วก็ได้รับอนุญาตตามรูปแบบ ซึ่งรูปแบบของทางเชื่อมเนี่ยเขาจะให้มีการวางท่อเพื่อระบายน้ำระบายน้ำข้างทางเพื่อไม่ให้น้ำขัง อันนี้ก็คือวัตถุประสงค์นะครับ ทีนี้ ชาวบ้านที่ต้องการเข้าออกก็ต้องไปขออนุญาตทำทางเชื่อมเพื่อนำรถของท่านออกมาถนนได้
ทำทางเชื่อม
นะครับ
เข้าออกมาถนน
ครับ
ค่าใช้จ่าย
เป็นของผู้ขอนะครับ ทีนี้ก็จะเรียนก็คือถ้าเป็นของเอกชนเนี่ยก็จะเป็นของผู้ขอ เป็นออกค่าใช้จ่าย แต่ถ้าเป็นทางสาธารณะ
ครับ
นะครับ อันนี้ทางโครงการก่อสร้างเราจะทำให้ เพราะว่า เป็นเป็นประโยชน์ของของประชาชนโดยรวมที่เขาใช้ประโยชน์ อันนี้เราสามารถตอบคำถามได้ เราเราก็ไม่ได้ไปโกงไปกินนะครับ อันอันถ้าเป็นทางสาธารณะที่ทุกคนมีสิทธิ์ใช้เนี่ยเราทำให้ได้ แต่ถ้าเป็นบ้านส่วนตัวเนี่ย เราจะเอาตังค์ไปทำให้เฉพาะราย กฎหมายเขาไม่เปิดให้เราทำนะครับ <laughs> ก็เลยต้องเรียนให้ทราบแบบนี้
ที่ที่ท่านผ่านมาที่ท่านที่ท่าน
นะครับ
ได้ได้กล่าวมาเนี่ยผมเข้าใจพี่น้องเข้าใจ แต่ จะไม่มีผู้รับเหมาจากกรมทางหลวง มาเรียกร้อง ค่าใช้จ่าย หรือว่า ผลประโยชน์อะไรจากพี่น้องประชาชน ทั้งหมู่ทุกหมู่ที่มาอยู่ในห้องนี้ใช่หรือไม่ครับ
ยืนยันตรงนี้เลยครับ ไม่มีครับ เพราะว่า สิทธิ์ที่สมมุติท่านขออนุญาตเสร็จแล้วได้ใบอนุญาตมาแล้วเนี่ยเป็นสิทธิ์ของผู้ขอนะครับ จะไปจ้างใครก็ได้มาทำให้เป็นไปตามรูปแบบ ไม่จำเป็นจะต้องจ้าง เจ้าหน้าที่กรมทางหรือว่าบริษัทของกรมทางเขาเราไม่ได้บังคับขนาดนั้น เพราะฉะนั้นใครไปเรียกร้อง ใครไปอ้าง เอาชื่อมาเลยครับ เอาชื่อมาเลยครับ
เราได้ยินได้ยินนะเอาชื่อผู้แอบอ้างเรียกร้องเงินทองจากพี่น้องแม้แต่สลึงเดียวเอาชื่อมา แล้วผมถามต่อไปแทนพี่น้องเลยนะครับว่าแล้วทำไมท่อท่อน้ำเนี่ยที่วางแยกมาจากถนนหรือว่าท่อระบายน้ำเนี่ยทำไมกรมทางไม่ทำให้เราซะเลย
ท่อน้ำตัวไหน
ผมผมผมถามให้เฉยๆอ่ะท่านลองตอบดูดินายลองพูดตอบไปดิ
ท่อน้ำตัวตัวไหนเอ่ยคือคือ
ก็ที่ท่านว่านี่แหละที่ท่อที่จะวางใครจะ เข้าจะออกอะไรของท่านที่ว่า
คือกฎหมายเขาไม่เปิดให้เราทำให้
เพราะฉะนั้น
กฎหมายเขาไม่เปิดให้เราทำ
เพราะฉะนั้นพี่น้องรอเดี๋ยว
ทำ
โอเค เรามาปรึกษาหารือ
ได้งบมาเท่าไหร่มามาให้ชาวบ้านเดือดร้อน
พี่น้องรอเดี๋ยวว่าผมก็จะต้องเอาข้อเนี้ยที่ท่านว่า
กฎหมายไม่เปิดบางปะกงฝังมาอย่างเรียบร้อยที่ตลอดคลองเลยอ่ะไม่มีบ้าน
ที่พี่น้องจะต้องออกเงินเองว่าใครจะทำก็ต้องออก
ไม่เข้าใจ
ออกเงินเองนะครับออกทุนเอง
อืม ทำแล้ว มันมัน
ผมก็จะเอาข้อหารือข้อเนี้ย
มันทำอย่างนี้ก็ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนอยู่แล้วเนี่ย
ไปเข้าสภาผู้แทนราษฎรกล่าว
ทางเข้าเขามีอยู่แล้วใช่เปล่าทางเข้ามันมีอยู่แล้วแล้ว
ยื่นไปกระทู้ไปถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
จะมาให้เราเสียค่าเปิดทางค่าเชื่อมทาง
นายศักดิ์สยามชิดชอบ นายจิรัตน์
บอกไม่มีกฎหมาย
มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะผมอยู่
บอกไม่มีกฎหมายรองรับฝังท่ออีทางบางปะกงอะไม่มี
รัตนะ ซึ่งเป็นพรรคเดียวกับ
เออ
บ้านคนฝังซะเรียบร้อยเลยแล้วอยู่
ผมนี่แหละผมจะถามเอาเรื่องนี้เข้า
มา
อาทิตย์หน้า
ข้างทางเนี้ยนะ
อยู่พอมาถึงที่ชุมชนจะให้
วันพุธพฤหัสน้องเปิด
เออ
ประชาชนเดือดร้อน
รื้อบ้านก็หมดเป็นไม่รู้กี่
เปิดแปดสิบเจ็ดจุดห้า
มัน
แสนแล้ว
วิทยุดูได้เลยทุกวันครับเก้าโมง
มันไม่ได้อ่ะ
ใช้ได้ไงอ่ะ
มันไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
ผมจะยื่นกระทู้นี้กับไปกระทู้ส่วนกระทู้ด่วนเลย
ทำให้ประชาชนเดือดร้อนตลอด
อืม
ว่าทำไมกรม
เลยหากินสุจริต
จะต้อง
ทางหลวงไม่ให้
นะเนี่ย
ค่า
พี่น้อง
ค่าเชื่อมทางอ่ะ
ออกไปให้พี่น้องทำเสียเลย
เออ
มัน
นะครับ
เราต้องเสียมันทำไมจะ
ความจริงแล้วกรมทางหลวงต้องฝังอะทางบางปะกงน้ำจืดนะฝังฝังมาอย่างเรียบร้อย
แล้วท่านก็บอกว่ามันเป็นอะไรนะ ไม่มี
ใช่
เลย ไม่เห็นไม่ใคร
ไม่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 
กฎหมายเขาไม่เปิดให้เรา
ไม่เห็นมันกฎหมาย
ไม่เป็นสถาน
ทำ
ตรงไหนมา
จะเปิด
ทำ
รองรับอะไร
ใช่ไหม
ทางเชื่อมให้ให้กับเอกชน
เห็นฝังดี
เพราะ
นะครับ
มาถึง
พี่น้องจะถามอะไรต่อไหมครับ
ว่าทางเชื่อมของเรามันมีอยู่แล้วเข้าออกมายี่สิบสามสิบปีแล้วอ่ะ
ถามไหมครับยกมือโอเคเชิญนะ
เออ
แล้วจู่ๆจะไม่ให้เราเชื่อมทางแล้วเสียตังค์อีกมันไม่ใช่อ่ะ
เออ แหมแล้วคนทำมาหากินเนี่ยมันต้องหน้าถนนเนี่ยมันต้องหาทำมาหากิน
ไม่ใช่ คือเขามีเขามีทางเข้าออกก็ทำตามเข้าเข้าออกไปสิ
ขออนุญาตนะครับ ผมรบกวนเรียนถามว่า
เบิกเข้ามาเราไม่ว่าหรอกนะ
อ่าเบิก
ที่ท่าน
แต่ถ้าทำให้มัน
เข้ามาเราไม่ว่า
โปรเจกต์บอ
เรียบร้อยเราก็ให้ความ
แต่ทางเข้า
กว่า
ร่วมมือแล้วอ่ะ
ออกเราต้องมี
ผู้ใช้ไม่ว่าจะเอกชนเนี่ย
เพราะเรามีอยู่แล้วอ่ะ
หรือส่วนตัวต้องออกค่าใช้จ่ายเองนั้น
จ้ะ
อันนั้นเราเข้าใจฮะถ้ากรณีเป็นถนนตัดใหม่ แต่นี่เป็นถนนตัดเก่าทางกรมทางมาปรับปรุงเนี่ยก่อนหน้านั้นที่เราจะมาสร้างอาคารเคหสถานเนี่ยเราได้ทำการขออนุญาตไปแล้วเสียเงินไปแล้วอะเราต้องมาเสียใช่ครับ
อันนี้เดี๋ยวต้องให้ทางทางแขวงตอบจะในรายละเอียดจะชัดเจนกว่าผมนะครับเพราะว่ามันมีเงื่อนไขในการขออนุญาตอยู่นะครับเวลาไปขออนุญาต นะครับ หมด
ครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนำนำเสนอเป็น PowerPoint ที่เตรียมมาก่อนได้ไหม
มา มามามานี่ก่อนมานี่ก่อน
ครับขออนุญาตขออนุญาตขึ้นมาสไลด์ด้วยครับ
มาอธิบายตรงนี้ อ่าว่ามาที่เนี่ยอย่างเนี้ยที่ท่านทำกันมาก่อนแล้วเนี่ยเสียเงินเสียทองกันแล้วทำไปแล้วเนี่ยท่านจะแก้ไขยังไงตรงนี้
อันนี้ต้องขอชี้แจงก่อนนะครับสำหรับท่านที่เคยขออนุญาตทางเชื่อมท่านจะรู้ใช่ไหมครับว่าท่านจะมีใบขออนุญาตอยู่ใบหนึ่ง ในใบขออนุญาตนั้นจะมีเงื่อนไขการขออนุญาตอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ข้อนะครับ จะมีข้อที่สี่ที่พูดว่าหากกรมทางหลวงดำเนินการปรับปรุงหรือขยายถนน หรือดำเนินการใดๆแต่อย่างใด สิทธิ์ในการเดี๋ยวผมก็ต้องขอนี่ก่อนนะครับพอดีเตรียม PowerPoint มาด้วย อาจจะจะได้ครบทุกถ้อยคำนะครับ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเอกภพขอขออนุญาตท่านท่านสส
ได้ได้
เอกภพขออนุญาตนิดนึงผมผมขออนุญาตเติมเติมข้อมูลจากจากท่าน manager เมื่อกี้ครับ
เชิญ
ได้ได้
คือคือรูปแบบรูปแบบในการก่อสร้างตามโครงการตามตามสัญญาโครงการนี้นะครับ มันมีอยู่สองรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งก็คือรูปแบบที่ก่อสร้างช่องก่อสร้างทางแล้วก็ทิ้งไหลลงไป แล้วก็เป็นร่องระบายน้ำ ธรรมดานะครับ เหมือนที่เราเห็นเห็นกันนะส่วนรูปแบบที่สองจะเป็นรูปแบบที่ก่อสร้างไประหว่างท่อยาว แล้วก็มีทางเท้านะครับ ซึ่งอันนี้จะก่อสร้างในช่วงที่มันเป็นย่านชุมชน นะครับ ซึ่งทั้งสองกรณีเนี่ยการ ขออนุญาตเปิดทางเข้าออกเนี่ยขอได้ ขอได้ทั้งสองกรณีนะครับ ซึ่งกรณีที่สองที่ผมเรียนว่า โครงการต้องก่อสร้าง วางท่อระบายน้ำแล้วก็ทำทางเท้าเนี่ย ท่านจะขอเปิดทางเข้าออก ก็มาขออนุญาตทิ้งแหวนนะครับ รูปแบบของการ เปิดทางเข้าออกมันมีแบบมาตรฐานให้ใช้อยู่แล้วนะครับ คือส่วนใหญ่ก็มันเป็นเคิร์ฟเป็นคันหินเป็นทางเท้าไปแล้ว ถ้าเรามาขอทีหลังแค่แค่ทุบ ทุบอันนี้ออก แล้วก็ทำเป็นทางเข้าออก แต่ว่าในระหว่างช่วงที่มันก่อสร้างอยู่แล้วเนี่ย ถ้าท่านมายื่นขออนุญาตนะครับ แล้วก็ทำ ทำทำไปพร้อมกันกับ โครงการก่อสร้างมันก็จะประหยัดก็คือเราไม่ต้องมาเสีย
เราสร้าง
มาเสียเงินทุบทีหลัง
เราสร้างมาตรฐานไปแล้วนะ
เนื่องจากว่า
ทำมาตรฐานไปแล้วเนี่ย
ค่าใช้จ่ายในการทำทางเข้าออกเนี่ยมันจะเป็นของผู้ขอเองนะครับถ้าทำไปพร้อมกับโครงการมีการคุยกันประสานงานกันว่าตรงเนี้ยมาขออนุญาตได้ทางเข้าออกแล้วนะ
จะทำยังไงผมทำเป็นมาตรฐานไปแล้วไง
ช่วยเว้นให้ด้วยเอาใบอนุญาตให้เขาดูโครงการก็จะเว้นให้นะครับเขาก็แล้วเราก็มาเทเป็นคอนกรีตที่หลังตอนที่เขา
ขออนุญาตนะหมายความว่าถ้าก่อนหน้านี้เรามีการขออนุญาตถูกต้องแล้ว และดำเนินการเรียบร้อยแล้วใช้อยู่ ตอนนี้เมื่อมีการปรับปรุงเส้นทางเนี่ย เราจำเป็นต้องขออนุญาตใหม่เสียค่าใช้จ่ายใหม่หรือไม่ครับ
ขอขอขออนุญาตผมขออนุญาตเล่าให้จบนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะยาวต่อเนื่องถึงสิ่งที่ท่านถามด้วยนะครับ ผมพูดในกรณีที่ยังไม่มีใบอนุญาตนะครับ เราก็มาขออนุญาตใหม่นะครับ ซึ่งทำได้อยู่แล้ว มีสิทธิ์ขอได้ตามสิทธิ์ของท่านอยู่แล้ว ทีนี้สำหรับท่านที่มีใบอนุญาตเดิมอยู่แล้วนะครับ
แต่เราไปขอได้เราไปขอใหม่ได้ว่าเรา
ก็เอาใบอนุญาตมาดูว่าตอนอนุญาตตอนนั้นนะมันเป็นรูปแบบไหน
เราบุกรุกไม่ได้ เรารู้เหตุการณ์ปัจจุบัน
ซึ่งมันใช้กับทางตรงนี้ได้ไหมนะครับ ถ้ามันเป็นรูปแบบที่เปลี่ยนไปเราก็ยึดถือใบอนุญาตเดิมนั่นแหละ แล้วแต่ก็ทำปรับปรุงให้มันตรงกับสภาพการใช้งานในความเป็น กับตรงกับสภาพการใช้งานที่เป็นจริงในปัจจุบันนะครับ ไม่มีกีดกั้นถ้ามันไม่ติดขัดเงื่อนไขอะไรใดๆอนุญาตหมดนะครับ อนุญาตได้หมด ทีนี้ ในส่วนในส่วนที่
แต่เรารู้ทางหลวงเลยว่าจะต้องไปเปิด
กำลังถามกันอยู่ท่าน ทั้งหลายเป็นเป็นกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายที่มันจะมาจากเรื่องของการวางท่อ มันจะอยู่ในส่วนของ
ไม่ เราจะเชื่อมทางหลวงเลยเข้าใจไหม
รูปแบบของทางทางที่ ยังไม่มีทางเท้า
ไม่เชื่อมไม่ต้องไปวิ่ง
ทิ้งไหลลงไปแล้วเป็นร่องน้ำธรรมดานะครับซึ่ง
รถที่ขึ้นได้ใช้งานปกติได้เลยรถไปเลย
คนที่อยู่ใน ในมีหน้าบ้านหน้าที่ดินที่อยู่ในช่วงตรงนี้
เปิดร่องเลย ไม่ใช่ข้างหน้าผมเอาเนี่ยตามถนน
ก็จะต้องมีค่าใช้จ่ายในการทำทางเข้าออกสูงหน่อยนะครับซึ่งท่านสสบอกว่า
ตามถนนเนี่ยตามถนนเนี่ย วางเท้า
รัฐ ทำให้เลยได้ไหมท่านท่านผู้จัดการโครงการก็บอกว่ามันมันมันทำตามรูปแบบแบบที่เขาออกมาแล้วมันอยู่แค่นี้แค่นี้นะครับ ผมเข้าใจว่า
เราเรามี
ท่านสสคงกำลังจะไปผลักดันงบมาเพิ่มให้แหละเพื่อที่จะให้ทำท่อได้ยาวขึ้นนะครับ
มีมี เรา ตรงนี้มันมีกรอบอยู่แล้วเราเข้าออกนี้อยู่แล้ว
ทีนี้ในระหว่างที่ ท่านยังไม่ผลักดันงบมาให้เนี่ย
ตรงนี้มันก็ไม่เอ่ยถึงอ่ะ
ใครที่อยู่ในช่วงที่มันเป็นร่องน้ำท่านถ้าจำเป็นเดือดร้อนที่ต้อง
อ่า
เข้าออกนะครับ ก็คงจะต้อง ได้ลงทุนสูงหน่อยนะครับก็คือ
ไม่รู้แต่ว่ามันก็ต้องว่าเนี่ยเราเนี่ยมีกรอบมีซอยอยู่แล้วเนี่ย
เวลาได้รับอนุญาตแล้วก็จะต้องวางท่อ นะครับมันจำเป็นเพื่อที่
ที่มีทาง
จะต้องให้ระบบการเรียงน้ำระบายน้ำของตัวทางเนี่ยของข้างทางทั้งสองข้างทางเนี่ย
ระบายน้ำผ่านอยู่แล้ว แล้วก็ระบายทะลุท่อดีมัน อยู่ข้างนี้
มันมันไปได้นะครับ ก็จะเป็นสองรูปแบบประมาณนี้ไม่ทราบว่าผมอธิบาย
แต่เราวัดไม่ได้
เข้าใจเคลียร์
นั่นน่ะนั่นเราถามแค่นั้น
ผมฟังดูแล้วก็ ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ เพราะว่า เพราะว่า คืออย่างนี้ ผมผมเนี่ยนะ ไม่เข้าข้างท่านไม่เข้าข้างพี่น้องประชาชนผมแต่ผมจะเป็นกลางผมจะไปทางไหนไม่ได้ ผมต้องอยู่ตรงนี้ ก็งบประมาณที่จะตั้งขึ้นมาเนี่ยกรมทางหลวงเนี่ยที่เป็นผู้ริเริ่มงานเนี่ยต้องเป็นผู้ตั้งขึ้นมา แล้วเสนอมาว่าชาวบ้านเนี่ยประมาณห้าร้อยสมมุติหลังคาเรือน ต้องการงบประมาณให้ทำให้ด้วยท่านต้องตั้งขึ้นมาแล้วผมเป็นคนเดินเรื่องไปขอเสนอไป นั่นแหละผมว่าจะจะไปไปกันได้ อ่าพี่ว่าจะไปกันได้แล้วบอกอธิบดี บอกอธิบดีอธิบดีเลยถ้ามีปัญหาผมไปหาเองเลย ผมไปแน่นอนไม่ต้องห่วง สนิทกันรู้จักกันดีแม้กระทั่งรัฐมนตรีผมก็ไปใครก็แล้วแต่ไม่มีใหญ่กว่าประชาชนเชื่อผม ตั้งเลยตั้งงบทำ เวลามีไหมเวลามีไหม
ก็เดี๋ยวอันนี้ต้องเป็นทางโครงการตอบนะครับท่านสสก็คือ
โครงการต่อโครงการทันไหม
ก็คืออย่างนี้ผมผมเรียนอย่างนี้ผมก็ดีใจแทนท่านนะครับที่ที่มีท่านสสที่จะช่วยผลักดันงบคือข้อจำกัดของโครงการตอนนี้ก็คือว่ามันมันมันรูปแบบออกมาอย่างนี้โครงการก็ต้องก็ต้องทำตามนี้ครับทีนี้
รูปแบบเก่าโอเคเข้าใจนะนี่รูปแบบเก่าที่ท่านพูดเนี่ยรูปแบบเก่า
ทีนี้ ครับทีนี้ในส่วนในส่วนในส่วนที่จะต้องเพิ่มเติมเพื่อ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 ความอยู่สบายของของเพื่อความสะดวกนะครับของพี่น้องประชาชนตรงไหนที่มันเป็นร่องน้ำแล้วมันจะมีข้อติดขัดในการเข้าออกกันอันนี้ทางทางโครงการกับทางแขวงกับสำนักทางหลวงที่สามมีการคุยกันมาระดับหนึ่งแล้วว่าจะหาทางออกยังไงซึ่งมันก็เป็นเป็นทางออกที่ต้องเสนอระดับกรมนะครับในวันก่อนก็มีการคุยกันแล้วว่า ถ้าจะเพิ่มรูปแบบที่มันมีท่อ ทั้งเส้นทั้งช่วงที่มันเป็นย่านชุมชนให้ มันก็มีปัญหา มันก็มีปัจจัยอยู่ปัจจัยเดียวคือเพิ่มตังค์นะครับ อันเนี้ยทางโครงการเนี่ยเขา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 มีข้อมูลอยู่แล้วว่าตรงไหนบ้างที่ที่ที่มันยังไม่มีท่อใช่ไหมครับ ก็คงต้องโซ่ปัญหาขึ้นไปแหละครับ ก็ต้องต้องขอบคุณท่านสสนะครับที่ที่ยินดีจะผลักดันโครงการนี้ให้เพราะว่าข้าราชการอย่างพวกผมอยู่ในระดับปฏิบัติ
ครับ ใช่ใช่เข้าใจเข้าใจครับต้องเห็นใจ
ก็คงจะได้แค่แค่ตั้งปัญหาขึ้นมา
เข้าใจครับครับ
นะครับขอบคุณท่านครับ
ครับผม พี่น้องครับว่าไงครับ ต่อไป เชิญครับ ถามท่านได้เลยครับ
มีกรณีที่ใบอนุญาตเคยขอเอาไว้แล้ว ตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษรุ่นคุณพ่อสามสิบกว่าปี ซึ่งตอนนี้เราก็ไม่สามารถหาใบอนุญาตตรงเนี้ยมามามาให้ได้ ตอนนี้มีวิธียังไงที่จะแก้ไข
ใบอนุญาตสร้าง
สามสิบกว่าปีขออนุญาตเชื่อมทางอะ
นักเรียนอยู่
คือคือณวันนี้นะครับว่ามันมีมันมีการพัฒนาเนื่องจากถนนสร้างใหม่ เอ่อผมพูดเปิดอำนวยความสะดวกให้คือใครที่มีใบอนุญาตเดิมแล้วแล้วยังมีหลักฐานอยู่ ก็เอาไปยื่นที่หมวดเลยครับไม่ต้องขอใหม่ ส่วนใครที่เคยอนุญาตแล้วแต่หาหลักฐานไม่เจอขอใหม่ก็ไม่ยากครับ ขอใหม่ก็แป๊บเดียวหมวดเอกภพเนี่ยจะตั้งโต๊ะอำนวยความสะดวกให้ มีการคุยกันไว้ว่าอาจจะให้ทางท่านเนี่ยที่ใครก็แล้วแต่ที่ยังไม่มีใบอนุญาตเนี่ยเตรียมเอกสารไว้ที่บ้านนะครับ เตรียมไว้ที่บ้าน เก็บไว้ที่บ้านท่านเลย หมวดเอกภพจะมาเคาะประตูขอรับเอกสาร เอกสารที่ต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ โทษครับ มีอยู่ใน มีอยู่มีเย็บอยู่ มันจะเป็นใบเล็กๆ เย็บอยู่ข้างหน้านะครับ เตรียมเอกสารตามนั้นเลยนะครับ ใช่ไม่ใช่ มีไหมครับ มีครับ
ขออนุญาตนะขออนุญาตครับ
ทางเจ้าหน้าที่จะเย็บไว้ให้แล้วนะครับ
ขออนุญาตครับก่อนก่อนจะเลยไปนะฮะคือคือถามที่ที่ทางคุณพี่เมื่อสักครู่ที่ถามนะครับ จะรบกวนเรียนถามอย่างนี้ครับ คือว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเอกสารใบขออนุญาตเป็นเอกสารทางราชการ ราชการน่าจะมีสำเนา อย่างน้อยๆเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน เพราะประชาชนเนี่ยบางทีผัดเขาเรียกอะไรโอนกรรมสิทธิ์กันมาหลายช่วงอายุ ซึ่งเอกสารมันไม่ได้หาได้ง่าย ๆ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยนะฮะยิ่งเป็นอาคารที่เช่าสถานที่ แล้วเปิดขึ้นมาเนี่ยอย่างอย่างของโลตัสเนี่ยครับ มันจะต้องหลายสัดส่วนหลายขั้นตอนมากที่จะต้องไปขอโน่นนี่นั่นรบกวนเรียนถามฮะที่กรมทางไม่มีเหรอครับ ที่หมวดการทางไม่มีเหรอครับ เอกสารที่เป็นต้นขั้วฮะ
เรียนอย่างนี้นะครับที่เอกสารทางราชการเนี่ยมันจะมีวาระอายุของมันอยู่นะครับว่ากี่ปีเราจะทำลายไปทีหนึ่งถ้าอยู่ในห้วงที่ไม่นานนักนะมีครับท่านท่านจำปีได้จำปีได้จำห้วงได้เนี่ย
สามสิบกว่าปีแล้วค่ะ
ไปไปไปแจ้งเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะค้นให้นะครับ
สามสิบกว่าปีแล้ว
ถ้าสามสิบกว่าปีเนี่ยก็ไม่น่าจะอยู่นะครับเพราะว่าสามสิบกว่าปีเนี่ยมันมันมันนานเกินไปวาระของของการทำลายเอกสารทางราชการเนี่ยมันมีช่วงของมันอยู่ครับ ครับเชิญครับท่านครับ
โหลผมปณะพลบุญนะครับสมาชิกเทศบาลตำบลกา เรียนท่านแขวงท่าน ท่านกรมทางหลวงท่านสสทุกท่าน คืออย่างนี้ครับที่ผมรู้จักชาวบ้าน ชาวบ้านเขาเดือดร้อนเพราะว่ากรมทางหลวงกับแขวงก็เถียงไปเถียงมา ว่า สรุปแล้วค่าใช้จ่ายจะเป็นของชาวบ้านถูกไหมครับ ผมถามคำหนึ่งว่าชาวบ้านอยู่มายี่สิบสามสิบปี แต่อยู่อยู่วันดีคืนดีทางโครงการขยายฝั่งละสามเลนมีเกาะกลาง แล้วท่านจะแบกให้ภาระของชาวบ้านมาเสียค่าใช้จ่ายอะไรกับเขา ถูกไหมครับผมถามท่านสสคมศรีสักนิดหนึ่ง สภาเทศบาลเทศบาลกรุงเทพเนี่ย งบประมาณสองหมื่นล้าน ทำได้ แต่ถนนทำไมทำไม่ได้ทำไมไม่เหมาหมดครับ ถูกไหมครับ ซึ่งชาวบ้านบางคนเขาก็มีตังค์ไม่มีตังค์แต่ผมไม่รู้ไง ว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนขนาดไหน แต่ท่านเป็นข้าราชการท่านต้องรู้ว่าชาวบ้านเดือดร้อน โครงการนี้สามปีนะครับ กินฝุ่นสามปี นะฮะ ผมขอให้ท่านแขวงท่านกรมทางกับท่านสส ช่วยให้ชาวบ้าน ได้งานอย่างเงี้ยฟรีครับ เพราะเพราะไม่ไม่อย่างนั้นมันก็เป็นเรื่องอย่างนี้ครับเพราะท่านบอกว่าเราเอามาหารกันแล้วถัวกันแล้วถัวแล้วราคาเท่าไหร่ครับผมถาม ถูกไหมครับท่านก็ยังไม่มีราคากลาง ถูกไหม เพราะในฐานะผมเป็นสมาชิกไทยบางโอกาสผมก็อยากเป็นตัวแทนให้ชาวบ้าน เพราะชาวบ้านบางคนเขาก็ไม่มีตังค์ อยู่อยู่วันดีคืนดีต้องเชื่อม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 ถนนเสียตังค์เป็นหมื่นเป็นแสนผมถามให้เอาตังค์ที่ไหนครับ ขอบคุณครับ
ก็ก็ยังไงก็ขออย่างนี้เลยนะครับทางทางท่าน manager โครงการกับทางโครงการก็คือเอ่อ ผมผมผมมองอย่างนี้นะครับคือข้าราชการรุ่นนี้มีหน้าที่ต้อง เอ่อบรรเทาความเดือดร้อนให้ชาวบ้านนะครับเป็นหน้าที่หลักคือเราความเจริญมาให้มันต้องมีความสบายตามมาด้วยอันนี้มันเป็นปัจจัยหลักอยู่แล้วนะครับแล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นภายใต้เงื่อนไขหรือรูปแบบที่โครงการ อนุมัติเงินโครงการสั่งออกมาให้ทำตามนี้อยู่แล้วเนี่ยผมเชื่อว่านะครับผมผมเชื่อว่า ผมเชื่อว่ามันแก้ไขได้นะครับเพียงแต่ว่าอำนาจหรือการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาเนี่ยมันจะต้องขึ้นไปสู่อีกระดับหนึ่งก็คือระดับกรมที่ที่ทางท่านสสพูดนะครับคือปัญหานี้ต้องเป็นปัญหาระดับกรมถ้าอย่างนั้น เรามารับฟังวันนี้ก็คือความต้องการที่บอกว่า จะทำให้ ให้ชาวบ้านเนี่ย ได้ใช้การเข้าออกที่เคย เคยใช้มา ยี่สิบสามสิบ ปีเนี่ยเหมือนเดิมยังไงได้บ้างนะครับซึ่ง วันนี้คนที่มีอำนาจการตัดสินใจไม่มี แต่ว่าทางผมแขวงทางหลวงสมุทรปราการเนี่ยนะครับ ผมเป็นรองนะครับได้เป็นผอผมมารับแทนผอรับตามหลักการนะครับ แล้วนี่ทาง manager มาจะรับปัญหานี้และจะเร่ง น่าจะต้องเร่งเสนอกรมว่าจะแก้ไขยังไงนะครับ ก็ต้องหาทางออกเข้าใจว่าถ้าผมฟังอยู่วันเนี้ยณวันเนี้ยผมฟังอยู่เนี่ยผมว่า ในระดับพวกผมที่มาเนี่ยก็คงจะตัดสินใจไม่ได้ คงจะได้แค่รับปัญหาไปนะครับ แล้วเราก็ลงไปดูปัญหาในหน้างานในท้องที่คลองด่านจากจากที่เริ่มมีปัญหาจนสุดจนถึงที่ไหนก็แล้วแต่นะครับว่ามันมีลักษณะ